ทุกคนแก้วเคยมาจอดรถที่หอแล้วยางแบนด้วยเจนบอกว่าพี่แก้วหนูเป็นคนทำเอง อยู่ดีๆเจนก็บอกว่าพี่แก้ว หนูทำเอง <laughs> Sukida มันแบบเป็นอัดจากที่บ้านใช่ไหมคะเป็นอัดส่งให้ครูแล้วครูจะคือครูอ่ะจะวิดีโอคอลกับเราตอนซ้อมสายตาคนอื่นมองเข้ามาแล้วไงแต่ครูไม่เอาครูจะแบบนี้สายตาคนอื่นมองเข้ามาแล้วไงแบบเป็นเด็กเป็นเด็กเพลงไอดอล Sukida ไม่เอาต้อง Sukida ไข่เจียวกับข้าวเหนียวเหรอคะเฮ้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนมัน mass เหรอไข่เจียวข้าวเหนียวเฮ้ยไม่ปกติ
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
วันนี้โดนยามดุไหมไม่ เฮ้ยจอดรถเบี้ยวอ่ะวันนี้ลืมอ่ะแต่ว่าคือวันเนี้ยมาเราก็คิดว่ามันไม่มีรถคันไหนอ่ะจอดในบริเวณเราเลยแก้วก็เลยจอดแบบเบี้ยวมากแบบไม่ได้ชิดกำแพงมากเท่าไหร่เฮ้ยจะโดนว่าปะเนี่ยเฮ้ยโดนไล่แน่เลย <laughs> โดนดุแน่ๆใช่โดนดุแน่ๆเลยโดนดุแน่ๆเลยพรุ่งนี้ยางแบนนะทุกคนแก้วเคยมาจอดรถที่หอแล้วยางแบนโดนแบบโดนตะปูเจาะอยู่ในยางน่าจะไปเหยียบที่ไหนมาแต่ว่าเจนบอกว่าพี่แก้วหนูเป็นคนทำเอง อยู่ดีๆเจนก็บอกว่าพี่แก้ว หนูทำเอง <laughs> ถ้าไม่อยากโดนยามดุก็ไม่ต้องไปเอารถค่ะพี่แก้วซื้อใหม่เลยโอเคเมื่อวานดู TikTok โม <laughs> เมื่อกี้จะพูดว่าโปกับเม่โมกับเป้โปกับเม่ปูเป้มูเม่กับโปไป โปกับเม่โมกับเป้เมื่อวานดู TikTok โมกับเป้ <laughs> แล้วเขาถามที่เขาถามว่าอะไรที่ใช้แล้วทิ้งแล้วเป้ตอบว่ารถใช้แล้วทิ้ง ก็ว่าจะทำอย่างนั้นอยู่นะเนี่ยวันนี้ใช้เสร็จแล้วว่าจะทิ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อใหม่เอายี่ห้ออะไรดีเนี่ยรถเป็นของใช้แล้วทิ้งใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวว่าวันนี้จะทิ้งแล้วแหละเดี๋ยวโทรศัพท์นี่ไลฟ์เสร็จแล้วทิ้งเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อใหม่โทรศัพท์นี้เดี๋ยวว่าจะไลฟ์เราทิ้งเลยนะคะทุกคนพรุ่งนี้เดี๋ยวโหลดแอปใหม่นะแลมโบโอ้ โหเทสลา เป็นใครเนี่ยเป็นใครรวยไม่ไหวอ๋อพี่เมย่าใช้บ้านเราทิ้งเหรอโหลดใหม่จำรหัสจำรหัสไม่ได้ต้องทุกครั้งเลยเวลาแบบแอปมีปัญหาโหลดใหม่แล้วก็ต้องไลน์ไปขอรหัสพี่สตาฟ พี่คะขอรหัสแอปหน่อยค่ะเคยคิดว่าพี่แก้วไม่แปลกและปกติสุดในชารารายจนกระทั่งพี่แก้วมาไลฟ์ตอนนี้ <laughs> พี่แก้วปกติสุดแล้วแต่วันนี้ไม่ปกติ ทุกคนชอบเพลง Sukida ไหมเพราะเนาะเพลงน่ารักเนาะตอนแรกอะคือจะ บอกว่านี่ความลับเลยนะห้ามบอกใครนะ 1,300 คนตรงนี้จะรู้เอ้ยหรือว่ารู้กันแล้วอะ ว่า Sukida มันแบบเป็นอัดจากที่บ้านใช่ไหมคะเป็นอัดส่งให้ครูแล้วครูจะคือครูอ่ะจะวิดีโอคอลกับเราแล้วเราก็อัดไปด้วยแล้วก็ส่งไปให้ครูแบบส่ง take ที่ครูก็จะไกด์ไปด้วยอ่ะแล้วเราก็ร้องตามที่ครูไกด์นะตอนแรกซ้อมแบบนี้ไป ท่อนร้องว่าอะไรเนี่ยท่อนร้องว่าอะไรท่อนแก้ว Sukida เราไม่มีวันล้มละกลางทางเราต้องทำต่อไป ถ้าหากสิ่งที่ทำมันถูกกับหัวใจ นานเท่าไรเมื่อโอเค ท่อนแก้วร้องว่าสุกิน้ำอะไร Sukida สายตาคนอื่นมองเข้ามาแล้วไง ซ้อมแบบนี้ไปซ้อมแบบนี้ไป ฟังนะฟังนะ ตอนซ้อมอย่างนี้สายตาคนอื่นมองเข้ามาแล้วไง แต่ครูไม่เอาครูจะแบบนี้สายตาคนอื่นมองเข้ามาแล้วไงแบบเป็นเด็กเป็นเด็กเพลงไอดอล ตอนอัดก็เลยอัดแบบนี้ไปสายตาคนอื่นมองเข้ามาแล้วไง น่ารักปะน่ารักปะแบบน่ารักปะก็เลยอัดแบบเวอร์ชันไอดอลดูเดสไปท่อนนี้ Sukida Sukida ไม่เอาต้อง Sukida เอ้ยเวอร์มาเวอร์ไปไม่เอาไม่ใช่นี่ Sukida Sukida สุกิ Sukida ตะโกนให้ดังเลาะนี้อันนี้คือสิ่งที่ซ้อมตะโกนให้ดังท่ามกลางใครๆให้เธอรู้แต่ครูจะแบบนี้ตะโกนให้ดังท่ามกลางใครๆให้เธอรู้ Sukida อย่างนี้ต้องเป็นไอดอลดูเดส หนูเป็นมูมู เป็น Sukida เวอร์ชันมูมูไอ้ท่อนนี้ก็ซ้อมแบบยิ่งใหญ่ไปเลยล้านครั้งที่บอกเฮ้ยสูงว่ะ <laughs> คีย์อะไรวะเนี่ยสูงไปล้านครั้งที่บอกไป ตะโกนด้วยเสียงดังสูงเกินหมายถึงแก้วเนี่ยร้องสูงเกินเพลงมันไม่ได้สูงหรอกไม่หวังเรื่องใดไม่เลยสักอย่างหาคีย์ก่อนแป๊บนึง ตะโกนด้วยเสียงดัง ไม่หวังเรื่องใดไม่เลยสักอย่าง ตอนแรกซ้อมแบบนี้ไปล้านครั้งที่บอกออกไปแต่ไม่ได้ร้องท่อนนี้นะซ้อม ตะโกนด้วยเสียงอันดัง ไม่หวังเรื่องใดไม่เลยสักอย่าง แก้วร้องท่อนนี้เล็กน้อยตั้งแต่วันนั้น กลายเป็นนับล้านในใจ แบบนี้เลยยิ่งใหญ่แต่ครูไม่เอาครูจะไอดอลดูเดส ร้องยังไงไปนะตอนอัดเล็กน้อยตั้งแต่วันนั้น กลายเป็นนับล้านในใจ แบบนี้น่ารักน่ารักนึกว่าจะลุกไปเต้นไม่ใช่ ไปกินข้าวเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ แต่ยังนึกไม่ออกว่ากินอะไร ถ้าทุกคนแนะนำสิ่งที่แก้วอยากกินให้ ไม่ใช่ ทุกคนแนะนำแบบ สิ่งที่แก้วอยากกินให้ได้แก้วก็จะไปเดี๋ยวนี้ ท้องร้องเป็น Sukida ซุกิฮะยังไงอะอ๋อท้องร้องเป็นคำว่าชอบเธอร้องยังไงวะ <laughs> ให้เป็นคำว่าชอบเธอ ไข่เจียวกับข้าวจริงเหรอคะ ไข่เจียวกับข้าวเหนียวเหรอคะ เฮ้ย ไม่เคยได้ยินมาก่อน ไข่เจียวกับข้าวเหนียว จริงเหรอ ไข่เจียวกับข้าวเหนียวเหรอ เฮ้ยทำไมแก้วไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ จริงเหรอคะ เฮ้ยความรู้ใหม่ เดี๋ยวบอกพ่อแม่ก่อน พ่อแม่ก็ไม่เคย เอาจริงๆถ้าเกิดว่าบ้านแก้วกินอ่ะ คือแก้วต้องค้นพบแล้วนึกออกปะแต่ก็แปลว่าทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งปู่ย่าตายายไม่มีใครกินไข่เจียวกับข้าวเหนียวก็เลยไม่เคยค้นพบสิ่งนี้มาก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองนะคะ มีแฟนคลับน่ารักนี่มันดีอย่างนี้ แนะนำของอร่อยให้เราด้วย โอเคไข่เจียวข้าวเหนียวค่ะทำเองไม่ได้ เดี๋ยวลงไปข้างล่างหาคนทำให้ก่อน ไข่ต้องทอดกรอบๆด้วยว้าวแล้วทำไมทุกคนดูรู้อยู่แล้ว มันแมสเหรอไข่เจียวข้าวเหนียวเฮ้ยมันไม่ปกติ ไข่เจียวข้าวเหนียวไม่ปกติเอามันไม่ปกติไข่เจียวข้าวเหนียวอะ ข้าวเหนียวต้องหมูปิ้ง <laughs> ข้าวเหนียวต้องส้มตำดิ ทำไมไปกินกับข้าวไข่เจียวบ๊ายบายไปกินข้าวแล้วนะคะ ไข่เจียวข้าวเหนียวเจอกันเร็วๆนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆ ถึงแม้วันนี้จะตลกไปหน่อยนะคะนะ จุ๊บ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am 48 Application.